แทนลูกเพจนะคะและเป็นตัวแทนพี่เดย์ด้วยให้หนูให้โชคให้ลาภผู้คนให้ถูกต้องแม่นยำในทุกงวดเลยนะลูกนะให้พี่ทอฝันเขียนเขาทุกงวดเลยนะแล้วก็เลขปิงปองหนูแม่นยำทุกงวดนะคะให้เหมือน20งวดแรกที่หนูเคยให้โชคผู้คนทั้งประเทศนะคะลูกนะมาอยู่ในมือพี่ทอฝันโดนจิตโดนใจให้พี่ทอฝันหยุดหมุนในเลขที่หนูให้โชคผู้คนให้ออกมาเป็น2ตัวตรงๆเลยนะคะลูกนะเป็น2ตัวล่างยิ่งดีแล้วคนจะได้ถูกลอตเตอรี่กันนะคะ นะถูกลอตเตอรี่อย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะคะให้ออกมาแม่นๆเลยนะพี่จะหมุนแล้วนะคะ พี่เชื่อลูกเพจเชื่อเสมอว่าหนูยังอยู่ที่เทวาลัยแห่งนี้เทวาลัยหนูใหญ่โตสวยงามหลายสิบล้านนะคะให้หมุนแม่นๆคนจะได้มาหาหนูที่เทวาลัยมาบริจาคเงินให้หนูเยอะๆนะคะมาให้ขนมหนูมาให้ของเล่นหนูเยอะๆมากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราจะเป็นสะพานบุญให้กับทุกคนที่อยู่ที่เทวาลัยแห่งนี้นะคะ ใครที่แบบไร้หนทางไร้ที่พึ่งก็มาขอพรเทพที่เทวาลัยของน้องเพชรก้าหนูก็จะได้บุญไปด้วยถ้าเกิดเขามีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะถ้าเกิดเขาถูกหวยจากหนูมีโชคมีลาภจากหนูเขาก็จะได้รักหนูนะคะเขาจะได้ศรัทธาหนูแล้วก็จะได้ทำให้เทวาลัยของเรานะคะใหญ่กว่าเดิมนะคะ จะได้ขยายเทวาลัยเราใหญ่กว่าเดิมนะคะบ้านทั้งสองฝั่งจะได้เป็นเทวาลัยทั้งคู่เลยนะคะให้น้องเพชรก้ารวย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 นะคะปาฏิหาริย์จงเกิดขึ้นในงวด ที่93ที่หนูให้โชคผู้คนนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนคว้าโชคจากหนูได้นะคะ เพชรก้าพี่จะหมุนแล้วนะคะให้โชคแม่นๆนะคะ กุมารกุมารัมเพชรก้าอิทุลิจิตตังมหาราพังอมสวหางวดที่93ที่น้องจะให้โชคผู้คนนะคะออกเลขอะไรคะ16พฤษภาคม2550 2566นะคะออกเลขอะไรคะเพชรก้าหวยไทยหวยรัฐบาลไทยนะคะเลข2ตัวล่างตรงๆไม่ต้องกลับเลยนะคะไม่ต้องแผงไม่ต้องกลับไม่ต้องไปดูเลขงวดใดๆทั้งสิ้นนะคะให้ออกมาตรงๆเลยนะคะ ออกเลขอะไรคะเพชรก้าหนูโดนจิตโดนใจให้พี่หยุดหมุนในลูกที่หนูจะให้ด้วยนะคะ เลขใดคะเพชรก้า โดนจิตโดนใจให้พี่หยุดหมุนในลูกที่หนูเห็นในลูกที่หนูให้ด้วยนะคะ น่าจะเห็นแล้วนะคะ อ่ะดูเลยนะคะ แบบหนึ่งนะคะ ล็อกกงกัน นี่นะคะเลขนี้นะคะกลับหัวกระดกหัวก็ได้นะคะ นะคะ ตรงนี้นะคะ ลูกแรกนะคะ ออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวไปหมุนลูกที่สองกันนะคะ เดี๋ยวไปหมุนลูกที่สองเลยนะคะ เพชรก้าเจ้าขา ออกมาแล้วนะคะลูกแรกให้คนเห็นกันแล้วนะคะแล้วก็ต่อมาลูกที่สองนะคะออกเลขอะไรคะ ออกมาตรงๆเลยนะคะ งวด ที่ 93 ที่หนูให้โชคทุกคนแล้วนะคะลูกนะออกเลขอะไรลูก ตรงๆแม่นๆเลยนะคะเพชรก้าค่ะพี่ขอร้องหนูนะให้ออกมาตรงๆแม่นๆเลยนะคะ ให้ออกมาตรงๆแม่นๆเลยนะคะ ออกเลขอะไรคะเพชรก้า โดนจิตโดนใจกุมารโรกุมาดังเพชรก้าทิลิจิตังมหาราพังโอมสวาหาลูกแรกได้6หรือ9นะคะลูกที่2นะคะได้เลขอะไรออกมาตรงๆแม่นๆเลยนะคะโดนจิตโดนใจให้พี่หยุดหมุนด้วยนะคะออกมาอย่างง่ายดายเลยค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ อ๋อตามเลขงวดเป๊ะเลยนะคะงวดที่93น้องให้93ค่ะ นะคะ อันนี้คือลูกที่2ค่ะดูแล้วนะคะ ลูกแรก6หรือ9นะคะลูกที่2 3หรือ8นะคะ แคปไว้นะคะ เดี๋ยวทอฝันจะเขียนสรุปมันดูให้จบคลิปนะคะ ดูให้จบคลิปก่อนนะคะเดี๋ยวจะมีเลขสรุปด้วยนะคะถ้าตีความตรงนี้ก็เป็น6หรือเป็น9แล้วก็เลข3นะคะตรงนี้นะคะ เพชรก้า นะคะพอฝันตีความเรียบร้อยแล้วนะคะ อันลูกแรกได้6หรือ9นะคะกระดกหัวได้นะคะ6หรือ9นะคะแล้วก็ลูกที่2เป็น3หรือ8นะคะ3คล้าย8นะคะก็จับคู่เอา6 3 9 3 6 8 9 8นะคะตรงนี้นะคะ มาดูที่สรุปนะคะเดี๋ยวก่อนไปดูสรุปไปดูเลขงวดต่างๆงวดที่63นะคะออกอะไรนะคะ งวดที่63หาก่อนนะคะ งวดที่63ค่ะ งวดที่63ออก97กับ57บนนะคะปิงปองงวดนั้นเป็น8นะคะก็คือไม่เข้านะคะแต่ว่า งวดที่63มันไม่เข้าไม่ได้เพราะว่าอาจจะดูเหมือนไม่เข้านะคะพูดผิด เพราะว่าน้องบอกให้ไปดูงวดที่ ย้อนหลังอะไปดูงวดที่8งวดที่38งวดที่83นะแต่ในกรณีนี้เราหมุนได้6เราหมุน เป็นงวดที่63เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องไปดูงวดที่83เพราะเรายังหมุนไม่ถึงนะคะแล้วก็ไปดูงวดที่38แทนค่ะ นะคะงวดที่38นะคะ ออก97นะคะงวดที่38ออก97กับ07นะคะนั่นแหละนะทำให้งวดที่ นะ งวดที่ 63นะคะก็เลยออก97บนตามงวดที่38ค่ะเนี่ยน้องมีปริศนาให้ไปดูงวดที่38นะคะปิงปองเลข8 8ก็คือ3ไข8 8ไข3อยู่แล้วก็น้องให้ไปดูงวดที่83หรือ38นะคะหรือดูงวดที่8แต่งวดที่8ไม่มีอะไรเกี่ยวกับ97หรือ57เลยน้องให้ไปดูงวดที่38นะคะออก97ล่าง กลายเป็นว่างวดนี้ออก97บนนั่นแหละคือเป็นเทคนิคการให้ของน้องนะคะแคปไปนะคะ ปิงปองเป็น63นะคะก็ไปดูงวดที่63ก็คือ ข้างล่างออก57ข้างบนออก97ค่ะนะคะแล้วก็ไปดูงวดที่36ด้วยเผื่อมันเป็นเลขกลับ36นะคะ หลังๆน้องเริ่มให้ยากแล้วนะอาจจะมีหลายเลข36นะคะปิงปองเป็น6336ค่ะ เป็นงวดที่36นะปิงปองเป็น63เลยนะคะแต่ก็ไม่ออกอะไรเกี่ยว6336เลยนะออก19กับ28นะคะ วันนั้นก็คือไม่ตรงไม่แม่นนะคะก็ใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ นะคะออกเป็นเลข28กับ19นะคะ28บน19ล่างนะคะคืองวดนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรนะคะต่อมาดูงวดที่ มีงวดอะไรให้ดูอีกอะ งวดที่39ค่ะ งวดที่39ค่ะเพราะปิงปองเป็น จะดูเป็น3993ก็ได้นะคะ ไปดูงวดที่39ค่ะ39พี่เดน่ายิ้มบานมากเลยเพราะถูก39หมุนปิงปองได้อะไรคะไม่เกี่ยวเลยนะคะแต่ว่าพี่เดถูกเลขงวดนะคะงวดที่39พี่เดเลยซื้อ39ค่ะออก39ล่างตรงๆเลยนะคะแล้วข้างบนออก03ค่ะ นะแต่ปิงปองไม่ได้เกี่ยวเลยนะคะ นะคะ นะอันนี้แคปไว้นี่คืองวดที่39นะคะเผื่อออกจะเป็น03กับ39นะคะ งวดที่แล้วทอฝันเขียนเข้าไหมเอามาดู แล้วนะคะก็คือมี65ตรงนี้คืองวดที่92คืองวดที่แล้ว2พฤษภาคม66นะเขียนก่อนแล้วดาวไว้ด้วยนะแต่มันหลายตัวนอกคนอาจจะไม่ถูกคนไปเล่นแถวบนซะเยอะแถวล่างก็อันนี้เด่นเด่นนะคะอันนี้เด่นรองอันนี้เด่นเด่นจริงๆอันนี้เด่นรองรองเด่นนะก็อยู่ตรงนี้นะ65ตรงๆไม่ต้องกลับเลยนะคะอันนี้งวดที่แล้วนะคะ แต่งวดนี้ก็หวังว่าจะเข้านะคะอันนี้คือเลขงวดนี้นะคะสรุปมาให้แล้วนะคะก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมค่ะ ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมค่ะแล้วแต่ดวงนะคะแคปไว้นะคะก็สรุปมาเมื่อกี้ไปดูเลขงวดที่63 93อะไร3งวดที่36ก็เขียนอยู่ในนี้หมดแล้วนะคะมีการ1619ด้วยกลัวมันออกซ้ำนะคะ แล้วก็เลขเด่นที่เห็นนะคะมี63 93กระดกหัวด้วยนะคะ6กับ9เขียนในตัวเดียวกันแต่มันจะไม่พอเขียนมันจะเลขเยอะแล้วก็6898แล้วก็03ค่ะแล้วก็กลับกันเองนะ0330 3883นะคะชอบนะคะ6797แล้วก็57ค่ะ 28 08 แล้วก็13 13อาจจะออกยากอาจจะไม่ออกนะคะแล้วก็เป็น16 19เลยค่ะไอตัวออกยากๆเนี่ยไม่เขียนนะ08ออกยาก28ออกยาก13ออกยากไม่เขียนแต่ว่า19ออกง่าย16ออกง่ายนะก็เลยเขียนไว้นะคะอาจจะกลับมามันออก16 19ไปแล้วมันออก19บนไปแล้วอาจจะออก6อาจจะออก6116ล่างก็ได้นะคะแคปไปเลยค่ะเลขปิงปองน้องนะคะ6393 6898ค่ะถ้างบน้อยก็ซื้อแค่นี้6393 6898กลับไปกลับมาดักบนดักล่างค่ะตามนี้นะคะ ตามนี้นะคะทุกคนค่ะ แคปไปเลยค่ะเพจเพจก็เด็กเชมโชคเพจจริงเพจแท้แน่นอนค่ะเพราะอยู่ที่เทวาลัยหลังนี้นะคะเพจ เพจจริงแน่นอนค่ะ นะคะสถานที่จริงแน่นอนค่ะน้องเพชรก้าก็ยังเป็นคนเดิมนะคะ ตรงนี้นะคะอ่ะแคปไปเลยค่ะ16พฤษภาคม2566นะคะ แคปไปเลยนะคะ ถ้าเกิดใครถูกแล้วอย่าลืมทำบุญร่วมกับน้องเพชรก้าตามกำลังศรัทธานะคะเท่าไหร่ก็ได้นะคะ นะคะเดี๋ยวขึ้นเลขที่บัญชีไว้ให้เลยนะคะเลขที่บัญชี0653381204ค่ะ0653381204ธนาคารกสิกรไทยสาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะเพราะเทวาลัยน้องอยู่รังสิตนะคะคลอง3เราก็นะคะเลขที่บัญชี0653381204นะชื่อบัญชีเป็นบจก.จุดเพชรก้าเด็กชายนำโชคชื่อเดียวกับเพจนี้เลยนะคะขอให้ร่ำรวยนะคะถูกหวยรวยยกเพจเลยนะคะ รวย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 นะคะทุกคน รักน้องเพชรก้าเชื่อเสมอว่าน้องเพชรก้ายังอยู่แต่ใครจะคว้าโชคได้โชคไม่ได้หรือแม่นหรือไม่แม่นทอฝันไม่รับปากและไม่รับประกันใดทั้งสิ้น ไปดักไปกลับกันเองไปบวกลบคูณหารกันเองนะคะเอาตัวที่ชอบพวกนี้นะไปเป็น guideline ให้คุณไปเสี่ยงโชคไปต่อร่ำต่อรวยส่วนจะคว้าโชคได้โชคไม่ได้นะไม่ได้ขึ้นอยู่กับทอฝันหรือพี่เดชหรือน้องเพชรก้านะคะขึ้นอยู่กับบุญภาวาสนาของคุณเองนะคะสวัสดีค่ะ